ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่หมายเรื่องอายุเลย อย่างเมื่อกี้บอกว่า ใครผมเรียกคนนั้นพี่คนนี้เนาะแต่สุดท้ายเวลาผมเคารพใครจริงๆผมจะเคารพในแง่ของความคิดข้อมูลกันไม่หมายความเวลาที่ผมถกเถียงกับใครสักคนผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบตั้งคำถามชอบเถียง
อืมอืม ครับ
เถียงในที่นี้คือการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันข้อมูลกันและกัน
อ่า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 
เพราะเรามีความรู้สึกว่า บางเรื่องเหมือนที่พี่บอกอะบางเรื่อง เด็กรู้มากกว่าเราอะ
อืม
เราไปเถียงในแง่แบบฉันแก่กว่าฉันมันไม่ใช่ถ้าเราคุยกันบนฐานของชุดข้อมูลและเหตุผล
เถียงไม่ได้
โดยที่ไม่ต้องสนเลยว่า คู่สนทนาคุณเป็นเด็ก5 ขวบ หรือเป็นคนแก่อายุ80 90
อืม
เราจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเสมอสำหรับผมนะ
เห็นด้วยครับ
เพราะเราไม่ได้เอาอันอื่นมากดทับกันอะเราไม่ได้เอาคุณวุฒิวัยวุฒิมากดทับกันมาแบบเบ่งแบบเฮ้ยผมแก่กว่าคุณนะเว้ยแล้วยังไงอะก็เรื่องนี้คุณไม่ได้มีข้อมูลแลกกับผมหรือเหตุผลของคุณไม่ได้มากเพียงพอ ต่อให้คุณจะแก่ลงๆหรือต่อให้คุณเป็นเด็ก5 ขวบมันก็ไม่ต่างกันนะ
อืม